ฮัลโหล Good afternoon Bangkok สวัสดีทุกคน สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ขอให้มีความสุขวันศุกร์ทุกคนเนาะค่ะ ว่าจั่งใดเนาะ ครอบครัวขายหลานแดกมาอีกแล้วนะคะเนาะ คอนเทนต์ขายหลานแดกมาอีกแล้ว อะ เฮ็ดไป แนวใดมันสิสมบทบาท แนวใดมันสิซ่อยให้ยอดวิวสูขึ้นเนาะ บ่มีคนเขาอินกับสูดอก บทบาทนี้นะ กูสิบอกให้ เพราะว่าหยังติ เพราะว่ามันหลานสู สิเป็นสิตายมันก็หลานสู บัดนี้เว้าไปเว้ามาติ ขายหลานติ ว่าหลานไปนำผู้ซ่อนผู้ชายติ มันไปก็บ่ผิด มันไปก็บ่ผิด มันออกจากขุมนรกเด้อ กูสนับสนุนเด้อ กูสนับสนุน คนคือสูน่ะ มันก็เหมาะที่สิอยู่สามพ่อแม่ลูกสู คือจั่งสูเว้านั่นล่ะ ก็สมพรปากบ่แม่นบ่ ใจจริงสูก็อยากให้มันไปแต่โดนแล้ว สูก็ไล่มันทางอ้อมซุมื้อบ่แม่นบ่ ไล่แบบใดติ เอ้า ก็ออกมาขายหน้าขายตามันเด้ ว่าลูกว่าหลานบ่ใส่ส่ง ป๋าหำอ้นต้นเอ็นเต้ สูก็เว้ามาเบิดแล้ว สูแฉมันจนบ่มีแนวสิแฉแล้วตอนนี้ เข้าใจบ่ ก็บ่แปลกดอกว่าคนชั่วคือมึงเด้อ สองผัวเมียเหี้ยๆ น่ะ ขนาดแม่สู สูก็ขายกินมาแล้ว ก็บ่แปลก ประสาหลานเนาะ ประสาหลานในไส้เนาะ ว่ามันบ่เต็มบาตร สูก็ว่ามาแล้วเนาะ ใส่มันคือหมูคือหมา สูก็เฮ็ดมาแล้ว ด่ามันคือหมูคือหมา สูก็เฮ็ดมาแล้ว เอ้า ก็สมใจสูละบ่ ฮะ คันมันไปอีหลี คันมึงฮักมันอีหลี มึงบ่มาออก มานั่งสแต็ก มานั่งบอกคนดอก ฮะ บ่จำเป็นต้องให้สังคมเขารับรู้ดอก อันดับแรกที่สูสิเฮ็ด สูก็คือไปแจ้งผู้นำ แจ้งผู้ใหญ่บ้าน แจ้งเจ้าหน้าที่นะ กูสิบอกให้ คันสูฮักมันจริงนะ สูทำลายมันชีวิตไปเบิดแล้วล่ะนะ มื้อดีคืนดีก็มานั่งบอกว่า บอกให้คนเอาไปเลี้ยง เขาสิไปเลี้ยงเฮ็ดหยัง บ่แม่นโคตรพ่อโคตรแม่เขาเนาะ เขาก็เป็นแค่คนรับชม คนรับฟังที่อยู่ในโลกโซเชียล สูเฮ็ดยูทูบออกมา เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ การที่เขาตักเตือนติเตือน บ่แม่นว่าเขาสิเอาลูกเอาหลานสูมาเลี้ยงนะ บาดทีนี้ มึงบ่ต้องเว้าดอก อีขี้คันคาก ว่าจั่งใดก็ ว่าไปเบิ่งเฟซเบิ่งหยังมัน มันโพสต์ลงจั่งซั้นซี้ มึงเข้าใจบ่ เขาเป็นสาวเพศสอง เขาเป็นสาวสอง แล้วก็ชีวิตกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นเล่นโลกโซเชียล ก็เรื่องของมันแล้ว มันบ่ได้ไปเดือดร้อนไผเดะล่ะนะ มันโพสต์มันก็โพสต์ในพื้นที่ของมัน ถ้ามึงสิเปรียบเทียบกันว่า หลานมึงไปโพสต์แล้วเฮ็ดหน้าอับอาย โอ้ย อีควายเอ้ย อีสะทุนนะ อีสัตว์นะ ขนาดมึงยกตีน มึงถุยน้ำลายใส่อันคนออกโลกยูทูบ แล้วก็มึงด่าแม่มึงคือหมูคือหมา ว่ามึงออกมาจากหีหมา มึงยังบ่มียางอายเลย อีสัตว์นะ คนแบบมึงนี่บ่รู้จักดอกคำว่าอายนะ บ่สะเม็นหนังหน้ามึงด้วยซ้ำ กูสิบอกให้ สมน้ำหน้าเด้อ ต่อไปเป็นลูกมึง โทษทีค่ะ ต่อไปเป็นหลานมึง จักหน่อยก็เป็นลูกมึง ถ้าเบิ่งโลดบ่เชื่อ เดี๋ยวมึงสิได้ นั่งฮ้องไห้เช็ดน้ำตาหัวเข่านะ ไห้เป็นสาย น้ำตาเป็นสายเลือดพู้นล่ะ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าเวรว่ากรรม มึงมักด่า มักแฉพี่แฉน้อง มักแฉพ่อแฉแม่ มักด่าพ่อด่าแม่คน มักสาปแช่งคนอื่น มักดูถูกเหยียดหยามคน อีสัตว์บักสัตว์นะ เพราะฉะนั้นนะ หลานสูหนีบ่หนีก็บ่ได้มีอิทธิพลกับคนเบิ่งดอก ผลสุดท้ายมันก็เป็นสูคือเก่า ระวังเด้อสู ระวังเวรกะนำกรรมไล่สู ระวังมันเก็บกด ระวังมันเป็นโรคซึมเศร้า ระวังมันน้อยอกน้อยใจ ระวังมันอายผู้อายคนนะ กูสิบอกให้ ระวังสูเห็นมันห้อยคอโอนโตนอยู่กกบักม่วงสูเด้อ กูสิบอกให้ นั่นล่ะ มันค่อยสิเบิดกรรมเบิดเวรสู มันก็สมพรปากสูล่ะ อีสาดซั่วอีสาดหมาฮะ แต่แม่มึงเบ่งออกมาจากฮูแท้ๆ มึงก็ด่าบ่มีย่อยยับ มึงก็ด่าย่อยยับ สันดานมึงมันชอบด่าพ่อด่าแม่คน เวรนำกรรมไล่มึงเข้าซุมื้อซุมื้อ หน้าตาบ่คือผู้คือคน คือผีเปรต ผีเป้า ผีปอบ ผีโพงนะ พวกสัตว์ พวกสัตว์เดรัจฉาน พวกชิงหมาเกิด พวกแหกนรกมาเกิด พวกแหกหีหมามาเกิดเด้อ พวกสาดซั่วสาดหมา บ่มีสติปัญญาสิทำมาหาแดกคือคนอื่นเขา เกิดเป็นมื้อเกิดเว็นมาแต่งแต่เรื่องตั๋วต้มคน เอามาหายอดวิว คันบ่ขายลูกก็ขายหลาน คันบ่ขายหลานก็ขายพี่ขายน้อง คันบ่ขายพี่ขายน้อง ขายลูกขายหลาน มึงก็ด่าพ่อด่าแม่คน อีสัตว์ อีสาดซั่ว อีสาดหมานะ พวกกูสะใจที่มีวันนี้ ตอนนี้เป็นหลานมึงนะ ต่อไปก็สิเป็นลูกมึงเด้อ อีลิงกึกปัญญาอ่อน อีสาดซั่ว อีสาดหมา เวรนำกรรมไล่สู พวกกูสะใจ แล้วกูก็เชื่อว่าเวรนำกรรม เวรกรรมมันก็บ่หยุดอยู่แค่นี้ มันก็สิเฮ็ดอันหน้าที่ของมันไปจนฮอดมื้อมึงตายเด้อ อีสาดซั่ว อีสาดหมา อีสารเลวเด้อ พวกสัตว์ชิงหมามาเกิด เดี๋ยวกูมาจัดมึงใหม่